มาพี่น้องค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ผักหวานน้ำยายน้อยแซ่บๆเลยจ้ะ แซ่บๆกันเลยจ้ามื้อนี้ ข้างหม้อแล้วก็เทน้ำยานางลงไปค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยน้ำยานางก็ได้แต่สะอ่อน ยายน้อยคั่นใส่ตู้ไว้ น้อยเร่งไฟก่อนเด้อ เราจะแกงใส่ผักหวานใส่มดแดงไข่มดแดงค่ะเราบ่ต้องใส่น้ำหลายค่ะพี่น้องค่ะใส่น้ำน้อยๆ แซ่บๆกันเลยวันนี้ นึกยากค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เกลือนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อ่ายายน้อยไปตลาดคลองเตยมามื้อนี้ ยายน้อยจะกินแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง จัดเต็มๆกันเลยแซ่บๆกันเลย บ่ทันได้กินข้าวพี่น้องไว้บ่ายสองโมงแล้วตอนนี้ ถ้าเก็บท้องไว้กินไข่มดแดงอย่างเดียวเลย ใส่ลูกโดดเราลงไปค่ะลูกโดดกับตะไคร้ค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วยายน้อยก็จะใส่ปลาร้าค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อปลาร้ามาสองโลมื้อนี้ค่ะ ซื้อปลาร้ามาสองโลทีนี้เทละ เทเอาตอนเพิ่นใส่กระปุกเขาแล้วทีนี้ยายน้อยก็จะล้างถุงใส่ค่ะ ถุงที่เขาใส่ปลาร้ามาเนาะค่ะเนาะ ต้องไปทิมค่ะพี่น้องค่ะ ปลาร้าเจ้านี่แซ่บแซ่บ ยายน้อยไปคลองเตยยายน้อยก็จะกินปลาร้าเจ้านี่ตลอด ซื้อมาสองโลมื้อนี้ ซื้อมาสองโลก็โอ้ยนานพี่น้องเอ้ย สัวเสียนั้น สัวเสียไอ้เบิด ข้างหม้อเลยใส่เกลือนิดนึงใส่ปลาร้าใส่ชูรสรสดีลงไปค่ะ ชูรสรสดี ชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้องเอ้ย ปลาที่พรสนิดนึง มาแซ่บๆนำกัน โอ้ยจัดแซ่บๆจากบ้านพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดนละโอ้ยบ่ได้กินดนแล้ววะปีนี้หันเพิ่งจะ เพิ่งจะได้กินค่ะไข่มดแดงค่ะแพงยายน้อยก็บ่กล้าซื้อ เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวเบื่อบักพริกมะเขือพวงค่ะยายน้อยตำเอาไว้ ตำบุบบุบ ยายน้อยเห็นเพิ่นแกงบางบ่อนยายน้อยเพิ่นเห็นเพิ่นแกงน้ำใสๆเนาะเพิ่นบ่ใส่ข้าวเบื่อ แต่ละภาคก็กินบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ยายน้อยนี่แกงเห็ดนี่แกงหยังก็ย่ายายน้อยจะแกงแบบเดียวกับหน่อไม้เลยค่ะ น้ำเพิ่นยังค่อยข้น น้ำข้นยังค่อยแซ่บ ขอคนนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยน้ำยานาง น้ำยานางยายน้อยปั้นใส่ตู้ไว้ สุดยอดเลย เดี๋ยวให้เอนี่เฮาเอนั่นก่อน เทโคกก่อนพี่น้องค่ะเสียดาย เดี๋ยวให้เอ น้ำเฮามันเดือดก่อน แล้วจึงค่อยใส่ผัก แซ่บกันเลยหิวข้าวค่ะ เก็บท้องไว้กินนั่นบ่ได้กินหยังเลยเก็บท้องไว้กินเอ แกงโดยเฉพาะเลย เก็บท้องไว้กินแกงโดยเฉพาะเลยแซ่บๆกันเลย เราต้องแกงหมูนี้ให้สุกก่อนค่ะพี่น้องค่ะแล้วเราจังเอาผักลงเพราะผักหวานกับไข่มดแดงเขาเพิ่นนั่นเพิ่นจะใช้เวลาบ่ดน อือหือ บ่ทันที่ใดก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าดแซ่บโพดโพมกโมบักต้น ใส่ผักหวานค่ะพี่น้องค่ะ แกงให้น้ำยานางเฮาสุก น้ำยานางเฮาสุกแล้วก็บักพริกบักไอ้นั่นเฮามัน นั่นเสร็จแล้วเฮาก็ผักหวานลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่ผักหวานเสร็จแล้วก็ใส่ผักอีตู้ใส่ ใส่ใบแมงลักเนาะค่ะเนาะใส่ใบแมงลักแล้วก็ใส่ไอ้ ชะอมจ้ะ ชะอมค่ะชะอมใบแมงลัก เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราใส่ไข่มดแดงค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยมาได้กินน้ำยายน้อยเด้อ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย กินของแพงได้พี่น้องเอ้ย หม้อนี้หลายร้อยนะพี่น้องค่ะ แค่ไข่มดแดงก็ แค่ไข่มดแดงก็ ร้อยยี่สิบบาท อืมแซ่บแท้แซ่บว่าพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย นางเอกเขาค่ะ นางเอกเขาใส่ไข่มดแดง ใส่ลงไปสักพักก็ได้ละค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ได้ใส่ดุน ไข่มดแดงกับโบสดคืออยู่บ้านเฮาแหล้วเนาะบ้านเฮาก็หา สดสดก็แซ่บ นะเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันกินน้ำยาน้อย อืมแต่โพโพมุงมงบักตุนพี่น้องเอ้ย สอนพี่น้องเพิ่นเก็บเห็ดปวกดวนฟังลาว เห็นแม่น้องแต่นเก็บเห็ดปวกดูฟังลาวโอ้สะอ่อนจะกินเด้ นะพอแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยั่วๆกันเลย แกงผักหวานไข่มดแดง ไปเสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แค่นี้เด้อพี่น้องค่ะขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี บทุกคู่ทุกคน แซ่บๆน้ำใหญ่น้อยจ้า ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาชมคลิปมากดไลค์กดแชร์ให้จ้าขอบคุณหลายๆจ้าแซ่บๆน้ำใหญ่น้อยจ้า